สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ ห่างหายไปหลายวันเลยนะครับน้าตี๋แอบไปเที่ยวต่างจังหวัดมานะครับกลับมาพร้อมกับงานชุดใหม่เลยครับเป็นมีดอิเน็บเหล็ก Chipper Steel ครับ สวยๆเลยรุ่นนี้ใบใหญ่ๆนะครับนะ ปกติราคา 3,000 บาทครับตอนนี้ลดลงมาเหลือ 2,900 บาทครับเฉพาะช่วงนี้ช่วงเดียวนะครับนะท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะครับช่วงนี้ช่วงเดียวก็ประมาณ 1-2 เดือนครับก็จะลดราคาลงมาอย่างละ100 บาทครับนะอันไหนที่พอลดได้ก็จะลดให้ครับแต่เดี๋ยวพอต้นปีหน้าขึ้นไปก็ขอเป็นราคาปกตินะครับมา 2,900 บาทนะครับ มาดูครับเหล็ก Chipper Steel เป็นเหล็กที่มีความแข็งเหนียวต้านสนิม เป็นเหล็กจากต่างประเทศครับน้าตี๋ ซื้อผ่านบริษัทสหมิตรเครื่องกลจำกัดครับความยาวอยู่ที่ 9.2 นิ้วความกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วสันหนา 6.5 มิลด้ามจับเป็นไม้บ้านเก่าไม้มะค่าครับ ลวดลายไม่ได้สวยมากแต่ว่าเน้นคุณภาพครับเพราะไม้พยุงตอนนี้ครับต่อให้เป็นไม้เก่าเมื่อสัก 4-5 ปีครับเปอร์เซ็นต์ยืดเปอร์เซ็นต์หดมีสูงเลยนะครับแต่ตัวนี้ครับยืดหดเนี่ยแทบไม่มีนะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานกว่าไม้พยุงครับเพราะเป็นไม้บ้านเก่า สวยงามมากมีซองให้เลือก2สีครับสีน้ำตาลเทา อย่างเล่มนี้ครับสีน้ำตาลเทา นี่ 2,900 บาทได้ซองคายเด็กด้วยซองคายเด็กเนี่ยปกติก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 1,000 บาทแล้วนะครับเนี่ย แต่เพื่อนๆได้เหล็กที่เป็นเหล็กต้านสนิมด้วยนะในราคา 2,900 บาทโคตรคุ้มเลยครับนะ ทำไมต้องเล่นเหล็กต้านสนิมก็เพราะว่าสนิมมันขึ้นช้านะถามว่าเป็นไหมเป็นครับแต่มันขึ้นช้า ต่อไปครับเล่มที่2ด้ามจับ ลวดลายสวยครับไม่มีตำหนินะครับทุกเล่มไม่มีตำหนิครับ ต่อไปครับเล่มที่3ดูครับดูการจับเต็มไม้เต็มมือ เต็มไม้เต็มมือจริงๆครับ มีซองให้เลือก2สีครับสีน้ำตาลเทากับสีดำด้าน ตัวนี้เป็นสีดำด้าน ต่อไปครับเล่มที่4ความยาวเท่ากันทุกเล่มกว้างเท่ากันทุกเล่ม ด้ามจับ เล่มที่5ตัวนี้เป็น คราบคายเด็กเห็นไหมครับใน นาตีเช็ดออกไม่หมด เพื่อนๆสนใจเล่มไหนครับ แอดไลน์ใต้คลิปทักมาหาน้าตี๋ได้เลยนะครับ ราคา 2,900 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ